Here we go.
พาชมรถเข้าใหม่นะคะ อัปเดตกันให้อีกแล้วคุณพี่ผ่อนอยู่ ห้าพัน ได้คันไหนบ้างนะคะ นี่เลย สาม คันนี้คุณพี่ จัดมาให้เลยสำหรับใครที่หารถใช้งานและเครื่องยนต์อึดถึกทนนะคะ มาดูต่อในคลิปเต็มได้เลยคุณพี่ สาม คันนี้คัดมาให้แล้วห้ามพลาดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้มิกกี้ก็พามาชมกันกับรถที่เป็นมือสองราคาถูกๆนะผ่อนเบาๆนะคะ แต่ยังได้ในเรื่องของความคุ้มค่าอยู่นะคุณพี่ ตัว Toyota วีออส เนี่ยมันมีมาหลายเจนมากๆเลยนะ ตั้งแต่ตัวเจนเขาเรียกว่าตามชื่อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณพี่ นี่เลยก็จะจัดมาให้เจนสอง เจนสามนะคะ ให้พี่ๆได้รับชมกันเนาะ ทั้ง สาม คันนี้คุณพี่บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เลือกไปใช้งานไม่ผิดหวังด้วยตัวเครื่องยนต์เขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไป แถมตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะออกแบบมาให้มันเหมาะและสะดวกในการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองและนอกเมืองคันเดียวครบจบเลยนะ วันนี้มิกกี้พาพี่ๆมาดูกันกับตัว Toyota วีออส นะคะ เครื่อง พันห้าร้อย นะคุณพี่ สภาพก็คือมีเข้าใหม่ด้วยนะ แล้วก็มีคันที่พร้อมใช้ด้วยนะคะ ว่าจะมีคันไหนคุ้มๆนะ สามสี สามสไตล์นะ แล้วก็มาดูคันแรกกันเลยค่ะสำหรับคันด้านหน้าตรงนี้คุณพี่ป้ายทะเบียน แปดหนึ่งสามสี่ คือ Toyota วีออส รุ่น หนึ่งจุดห้า เจ ค่ะ แต่คันนี้เนี่ยเป็นรถหน่วยงานนะคุณพี่ ปีไม่ลึกมากนะคะ และตัว J จริงๆเขาเป็นล้อกระทะเนาะ คันนี้ไปใส่เป็นสเปคให้มันเหมือนตัว E ก็คือเพิ่มออปชันนั่นเอง เป็นตัวล้อแม็กนะคะ ได้ไปเลยคุณพี่ แล้วก็มีดิสเบรกให้เรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นยางกู๊ดเยียร์ค่ะ ถ้ายางเสื่อมสภาพมิกกี้เปลี่ยนให้ และตัว J เนี่ยไฟหน้าเขาได้เป็นแบบฮาโลเจนนะคุณพี่ สีตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ดูแลง่าย เรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยเน้นใช้งานเลยคุณพี่ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆนะคะ ตลอดอายุสัญญา ถ้าคุณพี่ไม่ใช้เงินออกรถนะ ได้เลย หรือจะซื้อสดในงบอยู่ที่ สามแสน นะคะ กว่าๆก็ได้คุณพี่ คันนี้นะ ไมล์ของเขาน้อยด้วยนะพี่ๆ มาดูกัน ใบสคบมีให้ทุกคันนะคะ ไมล์ หกหมื่นสามพัน เท่านั้น ตัว หนึ่งจุดห้า Entry นะ ขออภัยไม่ใช่ตัว J ตัว Entry นะคะ พี่ๆ ไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน นี่เลย สตาร์ทให้ได้ดูกันเลยนะคะ นี่ สตาร์ททีเดียวติดเลย เพราะเครื่องยนต์เขาเนี่ยเช็คมาให้แล้วไม่มีเรื่องระบบรวนเครื่องสั่นเครื่องหลวมนะคะเนี่ยไฟหน้าจอไฟโชว์เขาก็แค่เบรกมือกับตัวประตูเท่านั้นนะคุณพี่ ไมล์ หกหมื่นสามพัน ค่ะ รับประกันได้เลยว่าตัวรถเนี่ยไม่ใช่รถกอไมล์มาแน่นอน ดูจากอะไรบ้าง อ่ะ นี่เลยคุณพี่ อันนี้รถเข้าใหม่นะ ผ่านการใช้งานมาบ้าง แป้นเบรก แป้นคันเร่งนะคะ หน้ายางยังมีเต็มๆ ยังไม่โล้นนะคุณพี่ มันดูได้หลายอย่างเลยนะ ว่ารถมันเป็นสภาพนี้คือกับสีกอไม้มาหรือเปล่าเนี่ย รถเกรด A ดูไม่ยากค่ะ เราคัดมาให้ที่นี่แล้วนะคุณพี่ ใครสนใจคันนี้นะคะ ภายในเนี่ยได้เบาะผ้า เปิดแป๊บเดียวแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอ จะเป็นแบบแดชบอร์ดวิทยุ manual นะคุณพี่ แอร์ปรับพัดลม manual ส่วนเกียร์เป็นออโต้นะคะ คันนี้บอกเลยว่าโครงสร้างเดิมรอบคันรับประกันมากกว่า สองร้อย จุดค่ะ สามแสน กว่าบาทคุณพี่ สามแสน กลางๆ นี่ แล้วติดเป็นกล้องให้ด้วยนะ ข้างหลังเซ็นเซอร์ก็มีให้ครบแล้ว หกหมื่น กว่าๆเท่านั้น ใครสนใจนะคะ จัดมาได้เลยนะ วีออส หนึ่งจุดห้า Entry ไม่ หกหมื่นสามพัน ปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็มากันอีกคันหนึ่งคุณพี่ ตัวนี้เนี่ย ถ้าใครที่เป็นสายโตโยต้าอยู่แล้วไม่มีไม่รู้จักเนาะ ตัวนี้นะคะได้เป็นตัวรุ่น หนึ่งจุดห้า ที อาร์ ดี Sportivo รถเพิ่งเข้ามาเลย คุณพี่ยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง จดใช้ในปี สองพันสิบสาม ต้องบอกว่าสภาพนี้คุณพี่หายากมากๆนะ ที่เป็นตัว ที อาร์ ดี แล้วชุดแต่งแท้รอบคัน แม้กระทั่งตัวแม็กเองเนี่ยก็ยังเป็นแม็กเดิมโรงงานนะ รุ่นพิเศษคันนี้นะคะคุณพี่ สีดำด้วยนะ ค่อนข้างจะสภาพดีเลย เดี๋ยวแถมขัดสีมาให้ด้วย สปาตัวรถให้อีกต่างหาก เนี่ยชุด ที อาร์ ดี แท้เลย ตรงไหนที่มันไม่เรียบร้อยเราเก็บงานให้นะคะ ตัวนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณพี่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นอกจากได้ล้อแม็กลายหล่อๆของตัว ที อาร์ ดี ที่ตรงรุ่นไปแล้วนะ ภายในเนี่ยเขาได้เป็นตัวเบาะแท้ ที อาร์ ดี นะคะ ยังสภาพดีอยู่เลย นี่เบาะกึ่งกำมะหยี่กับหนังนั้นลายสีส้มนะคะ แซมกับสีดำ พรมกำมะหยี่ ที อาร์ ดี Sportivo แท้นะคุณพี่ พวงมาลัยได้เป็นแบบสามก้านยูทูเทนนะคะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะ แล้วก็ครอบมากับด้านข้างนะคะ วัสดุตกแต่งเป็นสีส้มลายเคปล่า หัวเกียร์ยังสภาพสมบูรณ์อยู่เลย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดได้จากไฟแนนซ์ได้ค่ะคุณพี่ แต่ถ้าคุ้มๆก็ซื้อสดได้เลย เพราะว่าคันนี้ไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะคุณพี่เนี่ย สครับเพจเงากริบเลย คิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะ ด้านล่างติดไล่ฝ้ามาให้นะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกตรงที่สามให้ และนี่เลย ชุดแต่งรอบคัน คุณพี่ ที อาร์ ดี Sportivo ปี สิบสองจุดสิบสาม ไมล์แค่แสนเจ็ดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คุณพี่บอกเลยว่าคุ้มนะ คันนี้เอาไปใช้เลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เช็คตัวระบบภายนอกและภายในขัดสีอบโอโซนให้ ครบจบเลยคุณพี่ เดี๋ยวแถมต่อภาษีพรบไปให้ด้วยนะคะ ใครสนใจมีคันเดียวเท่านั้นและหายากมากเลยสเปคนี้ ทักกันเข้ามาได้นะที่เบอร์ด้านล่างได้ทั้งโทรและแอดไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ นะคะ โครงสร้างดูกันสักนิดนึง รับประกันให้เลยนะ ไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำมาก่อนอย่างแน่นอนนะคะ ตามซอกตามมุมที่มันไม่เรียบร้อยเนี่ย เราเก็บงานให้ล้างทำความสะอาดให้นะคุณพี่ ดูเบาะก่อน เบาะข้างคนขับก็คือตึงๆเลยนะคะ ตะเข็บได้ ไม่มีปริไม่มีขาดนะ สภาพก็ค่อนข้างจะดูดีเนี่ยรอยขีดข่วนด้านในไม่ค่อยมีเลยที่วางแก้วก็มีให้นะคะ เอกสารตัวรถเช็คที่มาที่ไปได้มีเล่มพร้อมโอนนะ ใครจองมานะคะ ให้สิทธิ์คนเดียวเท่านั้นเพราะสเปคนี้ไม่ได้มีมาแบบ สามสี่ คันนะ ด้วยรถปีลึกแล้วแล้วก็สภาพแบบนี้เนี่ยคุณพี่ตรงกับมาตรฐานเพชรยนต์นะคะ ก็คือคัดมาให้แล้วหน้างานคุณพี่ไม่ต้องไปลุ้นเลย ว่าจะได้รถไม่สวยรถไม่ดีไปใช้นะ อันนี้คือเราคัดให้ด้วยความตั้งใจอยากจะใส่ใจส่งมอบสิ่งดีๆให้เนาะย้ำอีกทีคุณพี่ ที อาร์ ดี ปี สองพันสิบสอง นะคะ จดใช้งานปี สิบสาม ไมล์แค่แสนเจ็ด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท พร้อมออกรถนะคะ ขับกลับบ้านได้เลยเบอร์ด้านล่างติดต่อเรื่องรายละเอียดการออกรถได้เลยค่ะ อยู่ที่ไหนก็ออกได้นะพี่ๆ มา มาดูอีกคันนึง อันนี้ก็เป็นรถหน่วยงานเหมือนกันนะ Nero หนึ่งจุดห้า Entry นะคะคุณพี่มากันในสีขาว ซึ่งจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะมีอัปเดตมาให้นะคุณพี่ตัวสีขาวมี หนึ่งจุดห้า มิตรด้วยนะคะ ใครที่ชอบออปชั่นเยอะกว่านั้น งบถึงกว่านั้น ก็จัดได้นะ ประมาณ สามแสน ปลายๆ ส่วนคันนี้เนี่ยคุณพี่ประหยัดจากตัวไมล์ หกหมื่นสองพัน ไปอีก หนึ่งหมื่น นะคะ อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัวปี สองพันสิบเก้า เนาะ สีขาวนะคุณพี่ ภายนอกเนี่ยได้เป็นสีนี้ภายในได้เป็นเบาะสีเดียวกันเลยนะคะ เบาะผ้าลายกราฟิกรังผึ้งแบบนี้นะ สภาพด้านในคันนี้ค่อนข้างจะดีไม่โทรมเลยนะ แล้วก็ตัวรถก็คือออปชั่นเหมือนกันหมดเลย มีกระจกข้างพับไฟฟ้า พวงมาลัยสามก้านยูเรเทน เกียร์ออโต้นะคะคุณพี่ คันนี้ติดฟิล์มลามิน่าไปให้ด้วยรอบคันเลยนะ สปารถให้เหมือนกันค่ะคุณพี่ ป้ายทะเบียน สามห้าเก้าศูนย์ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คุณพี่ได้ทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์ ผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคุณพี่สำหรับคันนี้นะคะ จัดมาได้เลย หรือว่าจะดูเรื่องของรายละเอียดตัวอื่นว่ามีราคาใกล้เคียงหรืออยากได้เลขไมล์น้อย อัปเดตกันได้เรื่อยๆนะคุณพี่มีรถเข้าใหม่ตลอด อย่างตัวเนี้ย รุ่นเดียวกันนะกับตัวคันแรกที่ให้ดูนะคะ สีบรอนซ์แต่เขาเนี่ยได้เป็นสเปคเดิมโรงงานก็คือเป็นล้อกระทะแบบนี้เนาะแล้วแต่พี่ๆจะชอบเลยนะ ดูแบบไหนสนใจแบบไหนนะคะ ทักกันเข้ามาได้ สปาตัวรถให้ดูแลให้นะคะ คุณพี่วันส่งมอบก็คือกริปกว่านี้แน่นอน พร้อมมีการรับประกันนะคะ ในเรื่องของการตรวจรถเนี่ยมีใบเซอร์รับประกันให้ทุกคัน ถ้าพี่ๆสนใจเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะมากกว่า สามร้อย คัน แต่ว่ารถที่เอาเป็นว่าวันนี้มิกกี้นะคะเน้นแต่คัดที่มันน่าใช้งานคือเอาไปใช้ไม่แบบคิดอะไรเยอะไม่ต้องดูแลมันเยอะไม่เน้นออปชั่น เน้นราคาแล้วก็คุณภาพตัวรถนะคะสามคันนี้ผ่อนอยู่ ห้าหกพัน คุณพี่จัดได้ทุกคันเลยนะคะ แล้วก็ได้เครื่องอึดถึกทนขึ้นชื่อว่าแบรนด์โตโยต้าเนาะดูแลไม่จุกจิกนะคะ ดูแลง่ายนะใครสนใจนะคะ ติดต่อมาเบอร์ด้านล่างได้เลยมิกกี้เพชรยนต์ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามากันแค่นี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากพี่ๆที่เพิ่งเข้ามานะคะ กดติดตามกันด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้ค่ะ ทักมาส่วนตัวได้เลย ถ้าหารถสวยๆอยู่ ไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้เดี๋ยวมิกกี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ๆไปแล้วสวัสดีค่ะ